กลับกันแค่มีหยังเกิดขึ้นหายใจเข้าลึกๆบัดนี้
เราก็ อืม
ตัดเลยยืดโตขึ้นตรงหายใจตัดเลย
เอา ก็คือเราให้อยู่กับฐานเรา
แม่น
เราไม่ต้องไปอะไรแล้วเนาะ คือบางทีเราไป
เอ้าแล้วมันสิบ่ยึดลมบ่โอ้ยให้มันยึดเขาก่อน
ไปหลง เออ
ให้มันยึดลมเขาก่อนกันเลยว่า
อืมอืม เนี่ย
แบบนี้มันก็สิบ่เป็นการยึดอีกบ่เพิ่นว่า
อืม
แต่อยาก
แม้กระทั่งที่ว่าอารมณ์ที่เรา พอเราคิดคือมันคิดซ้อนคิดเหมือนที่ที่ แม่บอกอะเนาะว่ามันคิดซ้อนคิดอันนี้มันกระทบเราเราก็รู้นั่นคือเราก็คิด แสดงว่าเราไม่ได้อยู่กับฐาน
แม่น
เรา
คล้ายๆกับว่ามื้อมื้อใดที่รู้ที่เราเคลื่อนออกไปรู้
ออกนอก อืม
รู้ที่เคลื่อนออกไปรู้นั่นคือคิดอีกตัวหนึ่ง
มันคิดอีกตัวหนึ่ง
เพราะว่าหยังมันบ่มีฐานจับฐานอย่างเดียวเลย
อืมอืม
จับลมอย่างเดียวเลย เดี๋ยวมันสิรู้แบบบ่บ่ต้องเว้าว่ารู้อะ
อืม
มันสิรู้ซื่อซื่อ
แสดงว่าเราที่เราจากที่เราร้ายมากแล้วเราร้ายน้อย ก็ยัง <laughs> ก็เท่ากับว่าเราเป็นตัวคิดอีกตัวหนึ่งเนาะอืม
<laughs> แม่น ส่วนใหญ่นี่หนูก็ยังว่าร้อยละเก้าสิบเก้าเลย
อืม
มันสิรู้ตามรู้ รู้หมดซุอย่าง
อืม
แต่ว่าบ่รู้สึกตัว
อืม
รู้หมดไผเป็นจั่งใดอิหยังเป็นจั่งใดแต่มันบ่กลับเข้าข้างในอะ
อืม อืม
มันบ่มีฐาน
ไม่ไม่ อืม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 
ถ้าในรู้ในลักษณะนี้สังเกตเบิ่งเวลากระทบอารมณ์ มันสิพยายามกดอารมณ์
อืม ใช่
เออ
เออ
มันบ่แม่นว่าสิสิแบบเห็นเห็นการทำงานเดะ
คือเราแค่เห็นแค่ว่าพอพอมันกระทบเราปุ๊บพอเรารู้นั่นคือมันเป็นคิดซ้อนคิด
เออมันสิพยายามแบบส่ำเวลาเราเราสูสูนขึ้นมานี่
มันไม่ เออ อืม
มันสิพยายามบ่ให้เจ้าของสูนบังคับเจ้าของ กลับ
ไม่ว่าไม่ว่าอาการใดๆ
แม่น
เสียใจดีใจเหมือนกันหมด
มันสิคล้ายๆกับว่ามันสิเป็นผู้พุ่งพุ่งเข้าไปรวมกับอาการ
อืมอืม อืม
แทนที่มันสิอยู่กับกับฐานเห็น
แทนที่มันจะอยู่กับอารมณ์
ถ้ามันเท่าทันถ้ามันมีสติเห็นเท่าทันอีหลีตัวนั้นดับเลย
อืม
โดยที่บ่ได้ไปยุ่งกับอาการหยังเดะ
อืม
แค่กำลังสติมีกำลังขึ้นมานี่
ทั้งทั้งที่ โอ้เข้าใจละ ทั้งทั้งที่เราคิดว่าไอ้สิ่งที่เรารู้ที่มันกำลังปรุงอันนั้นก็เป็นคิดซ้อนคิดอีกทีหนึ่ง
<laughs> แม่น
โอ้แห้งคิดหลายก็เดิมอืม
มื้อใดที่เราคิดว่าเรารู้นั้นเราหลงละ
เออนั่นแหละนั่นแหละตรงเนี้ยคือเนาะ
หลงแล้วนั่นล่ะหลงรู้
ใช่ไหม นะลงรู้
หลงรู้
อืม
แล้วรู้ตัวนี้จะละเอียดขึ้นเรื่อยๆ
บอก
มันจะรู้แปลกประหลาดออกไปเรื่อยๆ
เออ
ยิ่งเราให้ค่าว่าเรารู้เท่าไหร่มันยิ่งแตกแขนงออกไปเลยทีเนี้ย
เออ เราต้องกลับมาอยู่ฐานเหมือนเดิม
กลับมาอยู่ฐาน
อืม
แม้แต่ไอ้ที่รู้ผุดขึ้นน่ะก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้
อืม อ๋ออืมอืม
รู้จริงๆไม่รู้อะไรเลย
อ่า
<laughs> รู้ไม่มีเรื่องไม่มีราว
อืมอืม
มื้อใดที่มันมีเรื่องมีราวสามารถขยายออกได้ อันนั้นคิดอีกแล้ว
อืมอืมอืม อืม
มันสิเห็นเลยว่าถ้าถ้ามันเริ่มความคิดถ้ามันเริ่มเท่าทันมันอีหลี
แอบให้กำลังใจตัวเองนี่ก็คิดเหมือนกันนะ
คิดบวกคิดบวก
คิดบวกคิดบวกก็เป็นคิดอยู่ดีนะ
คิดบวกแต่มันบวกได้ตลอดไหมล่ะ
ก็ก็ถึงว่า
มันเสมอกันในความคิด แต่เราชอบแบ่งแยกชอบให้ค่าว่าไอ้นี่อย่างนี้ไอ้นี่ดีไอ้นี่ไม่ดีอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม อืม
เหมือนอารมณ์นี่แหละ
เอาไปเอามาว่ากลายเป็น
เราชอบสุขเกลียดทุกข์อย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเสมอกันด้วยความเป็นอารมณ์
เอา อืม เราจะรู้ได้ก็เพราะว่าเราต้องอยู่ที่ฐานเนาะ
แม่น
แต่จริงๆแล้วโยมลองสังเกตดูว่าดีใจมันก็หายใจเหมือนเสียใจนะ มันก็หายใจเร็วเหมือนกัน มันรู้สึก
มันจะผิดปกติเหมือนกัน
ใช่มันผิดปกติเหมือนกัน แต่เราไม่รู้แค่นั้นเอง
แม่นเราบ่เคยอยู่กับมันเนาะบ่เคยเห็นมันก็เลยบ่รู้
ใช่เราไม่เคยไม่เคยไม่เคยสังเกตมันไม่เคยดูอยู่กับมัน
นี่ล่ะบัดเราก็มาเรียนรู้พวกนี้ล่ะ
จ้ะ
มาเรียนรู้ว่าบาดดีใจมันเป็นจั่งใดเสียใจมันอารมณ์แนวใด
อืม
บ่แม่นว่าไปคิดเบิ่งเดะเราต้องอยู่กับฐานแล้วมันสิเห็นเอง
อืม เอาแค่นี้เนาะเอาแค่เอาแค่รู้ดูอย่าเอาแค่อยู่อยู่กับฐานอย่างเดียว อยู่กับฐาน
อยู่กับฐานอย่างเดียวแต่มันสิอยู่ได้ต่อเนื่องบ่นี่ปัญหาอยู่หว่างนี้
อืม อืมอืมอืม ไม่ต้องไปตามมันว่าถึงไหนถึงไหนเนาะ
เออบ่มีทางสิไปตามมันปุ๊บมันก็หลงทันทีอะมันก็พา
ถ้าตามคือหลงเนาะ
มันก็พาเข้าป่าเข้าดงไปโลดแหล้ว
นะ
ประเด็นคือมันคิดหยังขึ้นมาเราก็เชื่อมันเดะ
อืม
มันมีเหตุผลเนาะ
อืมอืม
เหตุผลมันก็น่าเชื่อถือ
เออ อืม มีเหตุผล
กิเลสมีเหตุผลเสมอไงวะ
อืม
คือพอ
เหตุผลที่ใช้บ่อยๆคือความจำเป็น
นั่นแหละ มันก็ กิเลสก็ทำหน้าที่ของกิเลสอะเนาะ
ไม่ กิเลสก็ทำหน้าที่ของกิเลสแต่สตินี่ติบ่ทำหน้าที่ของเจ้าของเลย
แมนแมนอันนี้นะแมนอยู่ เออใช่ใช่
ถือว่าทำงานได้จ้ะ
มันก็ส่ำกันล่ะตอนนี้มันชินในอารมณ์ในความคิดเฮ็ดจั่งใดมันสิเป็นอนุสัยใหม่ชินในความมีสติ
อืม อืมอืม ก็ต้องฝึกเอาเนาะ
มันปฏิเป็นปฏิจจสอง
อืม
สายเกิดกับสายดับ
อืม
คนละวง
อืม
เราสิให้กำลังอันใด
อืม
ถ้าเราบ่เท่าทันมันมันก็ไปเป็นบวกให้กิเลสถ้าเราเท่าทันก็มาบวกให้สติแค่นี้
อืม อืม
จนสติตัวนี้บวกจนมันเต็ม
อืม
เต็มมันก็เฮ็ดงานเองของมันล่ะเพราะมันไปด้วยความเคยชินส่ำกัน
อืมเหมือนกัน
แต่ตอนนี้ตัวนี้มันกำลังแรงกว่า
อืม
มันก็ไปตามตัวนี้มันก็ต้องอาศัยการฝืนดึงกลับดึงกลับ บ่เกินวิสัยดอกคันตั้งใจ
เนาะ ถ้างั้นก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรก็กลับมาฐานแม่เดิม
เออ แม่นข้อยสิเว้าจั่งซั้นถูกเลยแต่ว่าพอมีหยังเกิดขึ้นปุ๊บมันสิตกใจเดะมันสิสงสัย
เวลา เออเออ
ยิ่งเวลาทุกข์ยิ่งเวลาไปอันนี้หน่อยหนึ่งนี่มันสิสงสัยปั๊บโลดจิต
อืม
สงสัยปุ๊บมันก็ตั้งคำถามตั้งคำถามปุ๊บมันก็ตอบเจ้าของ
อืม อืม
เอาอยู่จั่งซั้นล่ะหมดมื้อบัดนี้
อืมอืม
<laughs> ถามเองตอบเองอยู่หั้น
ใช่บางทีเราก็เหมือนเรา ล่ำไรกับมันอยู่นั่นน่ะนะ
แม่นบางเทื่อก็ว่าใคร่ครวญพู้นว่ะบางเทื่อก็ใช้คำว่าพิจารณาแต่ถ้าสิรวบยอดก็คิดคือเก่า
อืมอืม อืมอืม อืม
ตีกวดเป็นคิดไปหมดจั่งซี้นะ
อืม
เพราะว่าบาดเวลาตัวนี้มีกำลัง โอ๊ยมันเบรกยากแท้เดะ มันเอามันบ่อยู่อะ
อืม
แนมเห็นหยังมันก็คิดเป็นธรรมไปหมด
มันรู้หลายเนาะ
โอ๊ยมันรู้หลาย
มันรู้หลายมันก็เลยคิดหลาย
คิดจนจนหัวใจสั่นพู้นเดะ
อืม